โอเค คนราศีมีนนะคะ ราศีสุดท้าย แต่เราก็ตื่นเต้นอยู่เหมือนกันนะจ๊ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะกี่ใบแล้วเนี่ยอันนี้เราจะทายเป็นภาพรวมแบบ Celtic Cross ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปเจาะจงเฉพาะเรื่องต่อกันนั่นเองนะคะสำหรับในคนราศีมีนนะคะ ภาพรวมคอนเซปต์ชุดนี้จะบอกว่าอะไรที่คุณปรับปรุงพัฒนามาก่อนหน้านั้น มันจะนำไปสู่จุดที่เปลี่ยนแปลง แต่ถ้าคุณไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยแล้วคุณรู้สึกอึดอัด คุณรู้สึกไม่โอเคกับความเป็นอยู่ ให้เริ่มต้นเปลี่ยนซะนะคะ เพราะเดือนนี้จะเป็นเดือนหนึ่งที่สำคัญที่แพรมองว่าถ้าคุณไม่เปลี่ยนแปลง ระวังแวดล้อมหรือสถานการณ์อะไรบางอย่างจะทำให้ตัวคุณต้องเปลี่ยนไปนะคะ เพราะในเชิงโหราศาสตร์ตอนนี้เนี่ย เหมือนดาวเจ้าบ้านของคุณอย่างพฤหัสเนี่ยเข้าไปอยู่ที่ภพวินาศด้วย ซึ่งวินาศมันก็มีทั้งดีและไม่ดีนะคะ แต่แพรเลยให้เป็นว่าเฮ้ยมันก็มีหลายมุมที่น่าสนใจเหมือนกันนะ แต่พอมามองในมุมของยิปซีอะค่ะ มันจะมีในเวอร์ชั่นแบบนี้ได้ด้วยตรงที่ 1อย่างที่แพรเตือนไปเมื่อกี้นี้เลยว่า ถ้าจะเปลี่ยนแปลงก็เปลี่ยนไปเลย แต่ถ้าคุณยังไม่คิดจะเปลี่ยนอาจจะมีสถานการณ์อะไรบางอย่างทำให้คุณต้องทำนะคะ อย่างที่2สิ่งใดๆที่คุณจะเริ่มต้นเนี่ยมีนเป็นคนที่อาจจะมี2บุคลิกนิดนึงนะคะ คือเอาเป็นว่าเอาสิ่งที่คุณรักสิ่งที่คุณชอบไปเลย เพราะมันจะมีในบรรยากาศหรือโมเมนต์ประมาณว่า เอาอะไรดีฉันชอบอะไร หรือการค้นหาตัวเองอยู่ ซึ่งแพรให้คีย์อย่างนี้ค่ะ การค้นหาตัวเองของคนราศีมีนของเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ มันจะเป็นในเรื่องของการที่คุณไม่ได้เปลี่ยนอะไรไปเลย แค่คุณอาจจะลองนึกย้อนในวัยเด็ก เช่น คุณอาจจะชอบเล่นขายของในตอนเด็กก็ได้ คุณอาจจะมารู้ในตอนหลังว่าเฮ้ย skill ที่ฉันชอบจริงคือการขายก็ได้ จากการเป็นแม่ค้าอะไรสักอย่าง หรือคุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันชอบการขายนะ แต่ฉันไม่ชอบอยู่เบื้องหน้าอ่ะคุณก็ขายออนไลน์ไปสิอ่ะได้ไปอีกอ่ะหรือมันจะเป็นในด้านที่คุณรู้สึกว่าตอนในวัยเด็กเนี่ยคุณวาดรูปเก่งบ้างแม้กระทั่งฝาผนังข้างบ้านโดนแม่ตีด่าก็แล้ว ก็เลยมองว่าอาจจะกลายเป็นจุดที่เอามาทำงานเสริมอดิเรกได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ในนี้จะขึ้นไพ่ที่เป็นถ้วยๆเหรียญค่อนข้างจะเยอะนะไม่ค่อยมีไพ่อุปสรรคเท่าไหร่ แต่มันจะเป็นไพ่อุปสรรคที่คุณผ่านไปได้ในมุมมองที่แพรรู้สึกกันนะคะ ภาพรวมเรื่องการงานนะคะ การงานของคนราศีมีน มันจะมีอารมณ์ประมาณเหมือนกับแบบว่าเบื่องานนะคะ มันเป็น feel เบื่อ มันเป็น feel เบื่อกับ routine อะไรเดิมๆมากกว่า ซึ่งถามว่าถ้าเปลี่ยนแล้วดีไหม อาจจะลองเริ่มจากการสร้างงานเสริมอะไรระหว่างนั้น เพื่อดูใจไปพลางๆว่าตัวเองชอบหรือถนัดไหมนะคะ ทีนี้เนี่ยมันจะเป็นจุดหนึ่งที่แพรมองว่ามันจะดีกับคนทำงานธุรกิจส่วนตัว แล้วก็ฟรีแลนซ์ด้วยมากกว่านะคะ แต่มันจะยังไม่ใช่แค่การลงทุนใหญ่รวมถึงการค้าขายด้วยเหมือนกัน ส่วนคนตกงานในนี้สมัครอีกงานน่าจะได้อีกอย่าง หรือยื่นตำแหน่งนี้ไปเต็มแล้วแต่ไปเจออีกที่หนึ่งที่เขาเป็นเงิน หรือในเงื่อนไขอะไรบางอย่างมันสำรองกว่าประมาณนั้นก็ได้นะคะแล้วก็การเงินในนี้จะยังไม่เห็นโชคลาภนะคะแต่มันจะมีในแนวโน้มที่เป็นเรื่องของโอกาสการสร้างการคิดไอเดีย create ตามสไตล์คนราศีมีนที่ชอบทำอะไรด้วยการหมกมุ่นแบบสุด passion ไฟพลังงาน energy ในตัวคุณเนี่ยและการเป็นที่ปรึกษาและจากการรับฟังอะไรของคุณอ่ะคุณจะมี skill หยิบนั่นผสมนี่มาเรื่อยๆในช่วงเดือนพฤษภาคมได้ด้วยเหมือนกันค่ะทีนี้ เรื่องสุขภาพหรอการเงินอย่างที่บอกมันมาจากรายได้เสริมนิดๆหน่อยๆด้วยนะคะสุขภาพจริงๆในนี้ไประวังเกี่ยวกับระบบการย่อยอวัยวะภายในมดลูกประจำเดือนก็ได้รวมถึงจะมีในเรื่องของประเภทแบบว่าท้องเสียโรคลำไส้แบบนั้นได้ด้วยเหมือนกันนะคะมีอะไรอีกหรอจริงๆน่าจะยัง แล้วก็ใครที่รอความรักในราศีมีนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะถ้าคุณกำลังรอความรักในราศีมีนนี้อยู่ตรงนี้เนี่ยเราจะได้อ่านแล้วก็เป็นแรงใจให้กับพวกเราและทีมงานด้วยนั่นเองนะคะที่สำคัญใครที่ชอบในเรื่องของความรักเนี่ย คนโสดอาจจะมีอะไรที่มันกระตุ้นไฟรัก คุณอาจจะ F ชุดนอนเซ็กซี่มาให้แฟนคุณก็ได้นะในนี้คือคุณจะมีความคิดไอเดียที่มันไม่ได้แปลกหรือพิสดารแต่มันเป็นการเติมเต็มไฟรักกับตัวเองมากกว่านะคะก็ถือว่า happy ดีกันไปสำหรับคนมีคู่ส่วนคนโสดนะคะคุณอาจจะมองว่าถ้าฉันจะซื้อชุดนอนไม่ได้นอนไปทำไมว่าฉันใส่ให้ฉันดูตัวเองอยู่คนเดียวบ้าคุณจะมีเสน่ห์อีกแบบนึงแต่การที่เป็นเสน่ห์ของคุณน่ะไประวังดึงดูดกับคนมีแฟนแล้วคนมีเจ้าของแล้วหรืออีกพวกประเภทโสดไม่สนิทเนี่ยเข้ามาเท่านั้นเองค่ะ มาภาพรวมคร่าวๆก็ประมาณนี้นะคะใน Celtic Cross เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะเริ่มกันที่หัวข้อเรื่องงานนะคะอันนี้จะเป็นงานประจำคนที่มีงานทำอยู่นะ 1. คนที่มีงานทำไประวังการรับผิดชอบหน้าที่แทนนะคะแน่นอนว่าเกณฑ์มีคนออกหรือถ้าคุณจะออกเนี่ยแล้วปรากฏว่าลูกน้องทีมงานหรือเพื่อนร่วมงานเนี่ยกลายเป็นชิงออกก่อนตรงนี้แพ้ให้เป็นว่าถ้าคุณโอ้แต่คุณเป็นพวกประเภทติดขี้เกรงใจติดขี้เกรงใจติดสงสารเขาเหลือเกินยกเว้นตัวเองนะคะคนราศีมีนก็เลยให้เป็นว่ามันจะมีทั้งการรับหน้าที่แทนคนอื่นพอคนอื่นออกแล้วงานมันเยอะเพิ่มขึ้นด้วยก็ได้ตรงนี้เป็นจุดที่ค่อนข้างจะเหนื่อยนะคะสายที่ค่อนข้างจะดีราชการยังถือว่าได้อยู่ในพวกเลขาเซลล์ประสานงาน PR นะคะหรือฝ่ายหลังบ้านประเภท เขาเรียกบัญชีหรือการตรวจสอบอะไรเงี้ยยังถือว่าโอเคได้อยู่แล้วก็ถ้าใครคิดจะแบบฉีกแปลกแหวกแนวเนี่ยทำงานอะไรแก้เบื่อเนี่ยในนี้แนะนำงานเสริมงานอดิเรกงานอาร์ตศิลปะหรือว่าแบบคุณจะไป เขียนเป็นบล็อกเกอร์อะไรต่างๆได้อยู่เหมือนกันนะก็ถือว่าในเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของคนราศีมีทั้งเรื่องเงินและการหารายได้เสริมได้ด้วยเหมือนกันนะคะดังนั้นงานประจำของคุณน่ะมันจะมีในเรื่องของการที่เขาเรียกว่ายังไงอะ ไประวังการโดนตรวจสอบเพิ่มเติมโดยเฉพาะเอกสารย้อนหลังตั้งแต่ต้นปีอะไรที่มันตกค้างหรืออะไรต่างๆได้ด้วยและดูเหมือนจะมีเกณฑ์โยกย้ายไปอีกสาขาหนึ่งได้ด้วยเหมือนกันนะคะเรื่องเงิน ระวังมันมีเกณฑ์ในเรื่องของการที่ ปรับลดด้วยเนี่ยเสียคะก็เลยถึงได้บอกว่าดูเหมือนถึงได้บอกไปตั้งแต่ตอนเกริ่นแล้วว่าคนราศีมีนจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างถ้าตอนนี้เปลี่ยนเองได้เปลี่ยนเลยดีกว่าให้แวดล้อมหรือโชคชะตาในการเปลี่ยนคุณนะคะให้เป็นว่ามันก็ยังไม่นิ่งแต่ก็มีความเบื่อสวิงบ้างอะไรบ้างประมาณนั้นนะคะในคนราศีมีนสำหรับคนตกงานนะคะคนกำลังหางานทำคุณจะมีโอกาสได้ไหมในเดือนนี้ โอ้ยจริงๆน่าเป็นห่วงจังเลยเดือนนี้เหมือนยังไม่ใช่เดือนของคุณเท่าไหร่นะคนราศีมีนอย่างที่บอกว่า มันมีโอกาสสมัครงานอีกอย่างได้อีกอย่างหรืออยู่ดีๆแบบคุณไปสมัครแล้วคุณไม่ชอบที่เนี่ยเซนส์ของคุณมันบอกว่าให้ตายยังไงฉันก็จะไม่เอาที่เนี่ยแต่ปรากฏว่ามันได้ซึ่งที่นี้ที่ ในที่นี้เนี่ยมันจะมีในเรื่องของการที่แพรอยากจะบอกว่า มันได้แล้วมันไม่ work อะค่ะอาจเป็นไปได้ว่าเขาไม่รักษาพนักงานใหม่ๆเหมือนเขาจะ save แต่คนเก่าๆหรือสังคมที่คุณทำงานด้วยอ่ะมันไม่ได้ work การเงินของบริษัทที่เข้าไปอ่ะดีนะตรงตามที่เรียกนะแต่สังคมหรือการบริหารหรือว่าแวดล้อมในตรงนั้นน่ะมันไม่ได้ดีอย่างที่คิดค่ะซึ่งคุณอาจจะคุณเป็นคน sense ไวในเรื่องพวกนี้นะแพรให้เป็นว่าถ้าคุณได้เริ่มงานในเดือนนี้ถ้าเป็นคนที่ตกงานและเพิ่งได้เริ่มงานอ่ะระวังอาจจะไม่มีความสุขกับเพื่อนหรือสังคมเพราะในนี้มันจะมีในเรื่องของพวก อย่างไพ่ High Priest จะเป็นอย่างเช่น materialistic ก็ได้นะคะพวกวัตถุนิยมทุนนิยมการอวดหรือจะเป็นในเรื่องของการ judge การตัดสินของความคิดเห็นหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งแพรรู้สึกว่ามันดูเหมือนไม่ค่อยมีความพอดีในตำแหน่งงานที่คุณได้นะถ้าคนที่เพิ่งตกงานก็เลยให้เป็นว่าจริงๆหาไปก่อนหรือทำอะไรพลางๆแก้ขำไปก่อนอาจจะดีกว่าไม่ได้แก้ขำสิแก้เหนื่อยเนี่ยแหละแก้มันเดียวกันที่คุณไปเจอเรื่องเพลียๆนะคะแต่ในนี้เนี่ยมันจะดีกับ งานเสริมสำรองการเป็นจ็อบสั้นๆเช่น3 week เสร็จหรือว่า2 week เสร็จอะไรอย่างเงี้ยจะดีกว่าค่ะถือว่าพอได้รับเงินรับจ็อบจบกันไปน่าจะโอเคกว่าสำหรับคนตกงานนะคะแล้วก็ ถ้าจะให้ดีหรอในเนี้ย ขอลุคสวยดูดีมีระดับนิดนึงหรือหล่อแบบดูดีไม่ได้หล่อแบบโอ้โหต้องพกแบรนด์แนมแบรนด์เนมอีอย่างคือแบรนด์เนมวะแบรนด์เนมแบรนด์เนมนะคะอ่ะแบรนด์เนมจะเป็นประมาณนั้นไม่ได้แบบโอ้โหต้องถือหลุยหรือ prop อะไรโชว์ทั้งผู้หญิงผู้ชายแต่เพียงแค่ว่าให้คุณแต่งตัวดูดีไม่ chill ไม่ติสจนเกินไปเท่านั้นเองนะคะแล้วพูดจาอะไรเนี่ยมีจิตวิทยาวางตัวนิ่งๆเงียบๆให้มันดูดีน่าเชื่อถือถือว่าได้นะคะอ่ะสำหรับคนทำธุรกิจส่วนตัวคนมีงานค้าขายและฟรีแลนซ์นะคะ คุณเด่นค่ะอย่างจะบอกมันมีโอกาสที่คุณจะได้ไปช่วยงานคนอื่นหรือเบื้องหลังในพาร์ทไทม์ก่อนด้วยก็ได้นะคะอาจจะมีการลงเรือลำเดียวกันไม่ถ้าไม่นับว่าไปทะเลอะนะแต่หมายถึงว่าทีมของคุณเนี่ยมันเริ่มดีและลงตัวมีกระแสดีกระแสต่อเนื่องแสดงว่าแพรจะได้ทำคลิปในช่องนี้ต่อใช่ไหมอ่ะแต่ถ้าเกิดมันจะดีต่อจากนี้คุณต้องช่วยกันโหวตแล้วก็ช่วยกันดูคลิปนี้ด้วยนะมันถึงจะได้มีต่อเอาจริงๆอ่ะอ้อนและเอาจริงๆประมาณนั้นเลยก็ให้เป็นว่าคนทำงานธุรกิจส่วนตัวนะคะฟรีแลนซ์แล้วก็ค้าขายเนี่ยได้ดีเพราะคำพูดจากการไลฟ์ งานของคุณมันเป็นเรื่องแปลกอย่างหนึ่งนะในนี้คืองานที่ต้องไปแก้ไขให้ปัญหาของคนอื่นอย่างเช่นสมมุติ คุณตั้งธุรกิจมาในระดับหนึ่งแล้วแต่ปรากฏว่าคุณไปช่วยรุ่นน้องในการ run ระบบงานให้เฮ้ยกลายเป็นได้โปรเจกต์ใหม่มาเฉยเลยอะไรอย่างเงี้ยหรืออยู่ดีๆตัวคุณเนี่ยต้องไปเผชิญกับปัญหาอะไรของชาวบ้านเนี่ยจากฟรีแลนซ์นะแล้วปรากฏว่ามันเกิดงานเสริมเป็น job project ใหม่ได้ด้วยนะคะการค้าขายในนี้การพัฒนาแพลตฟอร์มออนไลน์คุณจะไลฟ์แล้วพ่วงกับสินค้ามูเตลูเพราะในนี้ High Priest นะคะจะเกี่ยวข้องกับความเชื่อ Justice จะเกี่ยวข้องกับดวงชะตาด้วยเหมือนกันนะคะก็เลยให้เป็นว่าอะไรที่ขายของเกี่ยวข้องกับความเชื่อมูเตลูศิลปะความสวยงามพอเป็น Magician ขึ้นมาคุณจะสามารถหาช่องทางที่ทำแล้วดีกับคุณได้นั่นเองค่ะเอาเป็นว่าต่อให้คุณจะชอบหรือไม่ชอบแต่ถ้ามันได้เงินทำไปก็ดีดีกว่านะคะและที่สำคัญมันอาจจะมีการส่งสินค้านำเข้าส่งออกอะไรช้าดีเลยนิดนึงนะคะแต่ให้เป็นว่า มองจากภาพรวมแล้วคุณผ่านไปได้นะแค่คุณคุยกับลูกค้าหรือคุณดีลกับลูกค้าหน่อยก็ได้ว่าแบบในเรื่องของระยะเวลาไทม์ไลน์เรื่องการทำงานเช่นสมมุติของคุณมันเป็นงานที่ไม่ได้ต้องสต็อกของแต่มันมี delay ล่าช้าคุณอาจจะเผื่อไปเลยว่าคุณลูกค้าคะรอสินค้าสิ่งนี้ประมาณ1เดือนนะคะอะไรก็ว่ากันไปค่ะแต่จริงๆมันอาจจะมีภายใน 2-3 วิก็ได้ประมาณนั้นค่ะก็เอาเป็นว่าสามารถคุณยังแก้ไขปัญหาเฉพาะทางเฉพาะหน้าได้อยู่ค่ะชาวมีนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็ยังถือว่ารอดนะจ๊ะ สำหรับในส่วนของตรงนี้ เรื่องการเงินค่ะ การเงินของคนราศีมีนนะคะ ในเดือนพฤษภาคม คุณมีโอกาสคุณมีโอกาสจะถามว่ามัน ถ้ามองจากภาพรวมแพรว่าเหมือนไม่ใช่เงินก้อนนะแพรว่ามันจะเป็น feel ที่เหมือนกับเป็น job สั้นๆแล้วค่อยๆได้เงินสะสมก็ได้นะคะมีโอกาสที่จะได้เห็นไหมในนี้ ไพ่ Hermit มันจะเป็นในเรื่องของเขาเรียกว่ายังไงอะ โหราศาสตร์ดวงชะตาความเชื่อได้ด้วยอะก็จะเป็นได้ทั้งงานเกี่ยวข้องกับความเชื่อของเก่าวินเทจหรืองานเฉพาะทางบางอย่างการเรียนการสอนก็ได้เหมือนกันนะคะดังนั้นการเงินของคุณมีโอกาสหมดเงินไปกับการเรียนนะคะหรือการไปเรียนวิชาอะไรเพิ่มเติมก็ได้หรือในขณะที่คุณก็มีโอกาสได้รายได้เสริมจากงานออนไลน์การเรียนการสอนหรืองานทางด้านที่ปรึกษาได้ด้วยเหมือนกันนะคะอย่างที่3ระวังของอะไรบางอย่างซื้อมาแล้วผิดสเปคนะคนราศีมีนเช็คดูให้ดีระวังมันมีตำหนิมีสนิมหรือมันจะเป็นในกรณีที่เหมือนกับแบบว่าอ้าว ซื้อมาแล้วมันเป็นตัวเก่านี่ไม่ได้อย่างที่คิดนี่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยให้เป็นว่าดูรีวิวให้ดีหรือดูในเรื่องของความเชื่อใจความน่าเชื่อถือที่ไม่ใช่แค่รีวิวเดียวด้วยเหมือนกันนะประมาณนั้นค่ะ อ๋อมันมีโอกาสหมดเงินไปกับการเดินทางปุ๊บปั๊บกระทันหันได้ด้วยเหมือนกันนะคะคนราศีมีนเรื่องอื่นๆยังไม่มีอะไรให้ต้องระวังแค่เงินมันสวิงเหมือน roller coaster มันไม่ได้เป็นเส้นตรงดังนั้นเลยแนะนำว่าเก็บเงินหรือแบ่งสำรองหักดิบไปเลยจะดีกว่าค่ะคนราศีมีนค่ะ สำหรับในเรื่องของสุขภาพนะคะคนราศีมีน มาจากคนราศีมีนสุขภาพนะคะมีดังนี้ ขี้เกียจ <laughs> หยอกหยอกหยอกมันมีในเรื่องของ The World ขึ้นมาค่ะถ้าคุณคิดจะลดน้ำหนักหรือดูแลร่างกายนะคะแนะนำให้ไปทำในเรื่องของการว่ายน้ำจะไฟโยคะจะโยคะร้อนจะพิลาทิสจะห้อยโหนตีลังกาอะไรที่มันมีแรงต้านเพราะในนี้ไพ่เกี่ยวกับน้ำเยอะมากพอสมควรก็เลยให้เป็นว่าคนราศีมีนสามารถออกกำลังกายลดน้ำหนักด้วยการไปว่ายน้ำหรือทำกิจกรรมลดการเสียดทานตรงนี้ได้ดีถ้าสมมติคุณไม่ได้ชอบวิ่งคุณไม่ได้ชอบเวทไม่ได้ cardio แล้วแต่ตรงนี้ก็ถือว่าได้เหมือนกันนะคะอย่างที่2ในนี้ระวังปัญหาซึมเศร้าหรือความคิดภาวะความเครียดสะสมบางอย่างอย่างที่3ระวังเกี่ยวกับระบบช่องท้องภายในเพราะมองจากภาพรวมแล้วอ่ะมันมีในวาระที่ช่องท้องมดลูกประจำเดือนหรือในเรื่องของท้องเสียได้ด้วยเหมือนกันค่ะแต่ในนี้ไประวังสะดุดล้มหน้ามืดง่ายหรือแรงสุดคือในกรณีบ้านหมุนจากการที่ภาวะสะสมทำงานหนักนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหัวข้อที่ใครหลายๆคนรอคอยแล้วนะคะ ก็คือความรักของคนราศีมีนนั่นเองค่ะ เย้ ดังนั้นก็จึงแนะนำว่าใครที่เป็นทีมนี้อยู่เนี่ย เราก็รอในเรื่องของความรักด้วยนะคะ กดไลค์ กดคอมเมนต์ แล้วก็สามารถที่จะใส่แฮชแท็กได้ว่าทีมราศีมีนรอความรักอยู่นั่นเองนะคะ และถ้ายอดคลิปนี้เนี่ยวิวดีเนี่ย ก็จะสามารถที่ทำให้อาจจะเป็นคลิปแรกๆ แต่คนก็ต้องไปตบตีคลิปอื่นด้วยนะ ก็ต้องลุ้นกันแล้วล่ะค่ะ ใครคนราศีมีนนะคะ สามารถไปเล่าให้ฟังหรือว่าส่งคลิปให้เขาดูด้วยก็ได้ค่ะว่าในเดือนพฤษภาเนี้ยอะไรของคุณที่มีเรื่องเด่นบ้างนั่นเองจ้ะอ่ะจัดไปสำหรับในช่วงของความรักแล้ว คนมีคู่ การท้องการตั้งครรภ์ก็มาเด้อจ้า แต่คราวนี้นะคะของคนราศีมีนเอาจริงๆ ถ้าพูดถึงพฤษภา ภาพรวมความรักของคนราศีมีนไม่ได้เด่นนะ แต่มันจะมีในกรณีของการที่เหมือนคุณโฟกัสงานเงินและการเปลี่ยนแปลงมากกว่า ดังนั้นสิ่งที่อยากจะให้เป็น guideline ที่ดีของความรักคุณเลยนะ คนราศีมีนคือ ความรักที่ดีของคุณในเดือนพฤษภาเนี้ย คนรักหรือตัวคุณเอง คนควรจะเป็นการที่เพื่อนคู่คิดที่ปรึกษาที่ดี เพราะเท่าที่มองเนี่ยมันมีความ sensitive หรือความสวิงความหวั่นไหวในเรื่องของอารมณ์บางอย่างด้วยเหมือนกันนะ คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยท้อ หรือมันเป็นในจุดที่คุณมองว่าแบบมันหมดกำลังใจได้เหมือนกัน ซึ่งเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณค่อนข้างจะ sensitive คนรักของคุณจะต้องเป็นที่ตั้งของคุณได้ หรือเป็นเสาหลักในยามพักพิงในตอนที่คุณ down ได้เนี่ย อันนี้เป็นเรื่องสำคัญอยู่เหมือนกันนะคะ แต่มันจะมีผลในเรื่องของการที่ เมื่อคุณเปลี่ยนแปลงแล้ว คนรักของคุณเขาจะเป็นคนที่คอยภูมิใจอยู่เบื้องหลัง เพราะความสำเร็จของคุณก็คือความสำเร็จของเขา เขาจะรู้สึกยินดีกับคุณและ สิ่งที่คุณทำมากขึ้น และในกรณีเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่กลับกันของเรื่องของแฟนคุณได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ก็ถ้ามีแฟนที่อยู่ราศีมีนเนี่ยสามารถส่งไปให้ฟังได้ว่า อะไรใดๆที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงมันเปลี่ยนแล้วดี แต่ขอให้คุณมั่นใจและเชื่อใจคนรอบข้าง คนรักของคุณนั่นเองนะคะนอกจากการท้องการตั้งครรภ์อะไรแล้วเนี่ยจริงๆเรื่องความรักจะดูไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะคะ แต่มันจะมีในเรื่องของการที่ตัดสินใจทำอะไรเหมือนจะร่วมกันบางอย่างแต่ยังไม่เต็ม แต่พอเป็นเดวิลเนี่ยแพรให้เป็นว่ามันเป็นเชิงเหมือนอารมณ์คู่คิดที่ปรึกษา เช่นสมมุติ คุณอยากจะทำอะไรสักอย่างสมมติแฟนคุณเก่งเบเกอรี่แต่คุณแบบฉันทำกราฟิกได้นะ มันก็เลยเป็นผลประโยชน์ร่วมกันบางอย่างในเวอร์ชันนั้นก็ได้ หรือสมมุติคุณอยากบริหารคุณลงทุนจะสร้างคาเฟ่แต่ปรากฏว่าหูยแฟนคุณเนี่ยเป็นแชมป์กาแฟที่แบบเก่งมากเลย แต่คุณก็เลยแบบอ่ะงั้นเปิดร้านให้แฟนดีกว่าไหมอ่ะก็ได้ ก็เลยมองว่ามันจะเป็นเชิงผลประโยชน์ร่วมกันอะไรบางอย่างในราศีมีนถือว่าได้นะคะ ส่วนถ้าเชิงเป็นรักซ้อนแพรรู้สึกเรื่องความรักในด้านที่ไม่ดีอ่ะดูเหมือนมันเป็นจุดที่คุณไม่ได้โฟกัสมากกว่าเพราะคุณเป็นคนที่ถ้าตัดสินใจคุณก็ตัดเลยเหมือนกันไม่ได้เป็นคนที่แบบหูหวั่นไหวหรือแบบว่าจะเอาคืนกลับมาไม่คนธาตุน้ำจะมีข้อดีอย่างหนึ่งคือถ้าตัดแล้วตัดเลยนะคะ อ่ะแล้วก็สุดท้ายแล้วเรามาดูคนโสดสับเยอะๆหน่อยเพราะตัวเองโสดบ้าบอมากแม่อ่ะจัดไปจ้าสำหรับในส่วนของตรงนี้นะคะคนโสดให้ ครั้งเดียวพอเพราะมันตื่นเต้นกับตัวเองมากกว่า อ่ะไม่พอจริงๆว่ะอ่ะในนี้นะคะคุณได้ไพ่ The Sun ขึ้นมานะคะแล้วก็ไพ่ The Chariot ได้ไพ่ King เหรียญดูอ่ะไม่สิ King ไม้เท้านะคะแล้วก็2ถ้วย ใดๆคนโสดเธอมีแววดีเว้ยแต่อยากจะบอกว่าย้อนไปในภาพรวม10ใบตรงนี้ก่อนแพรอยากจะบอกว่า ภาพรวมของคุณน่ะมันมีการตัดสินใจในเชิงคบหาหรืออะไรบางอย่างได้ด้วยเหมือนกันนั่นเองนะคะซึ่งแพรมองว่าในเมื่อคุณเนี่ยกำลังตัดสินใจในทางที่ดีอยากให้คุณมั่นใจและเชื่อในเซนส์ของตัวเองหน่อยเท่านั้นเองนะคะทีนี้เนี่ยต่อมามันจะมีในเรื่องของคุณจะลดความคิดเยอะเพราะอย่างที่บอกว่าตอนนี้คุณอาจจะมีเรื่องอื่นที่โฟกัสมากกว่าเช่นงานเงินแต่ไม่ใช่ความรักและที่สำคัญนะคะคนที่จะเข้ามาเอาคนโสดสนิทก่อนเลยนะ 1 มีโอกาสเจอจากการเดินทางไกลคนนี้มีภาวะการเป็นผู้นำและมีความคล้ายคุณอะไรบางอย่างอาจจะไม่บางอาจจะหลายอย่างเลยเอาจริงๆทั้งนิสัยหรือว่า inner ของความขี้เล่นซุกซนแล้วก็ในความที่เป็นคนโรแมนติกตามสไตล์ของคนราศีมีนเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีความคล้ายกันกับคุณอย่างใดอย่างหนึ่งหรือหลายอย่างนะคะอย่างที่สองมันจะเป็นในเชิงของ feel ที่ เจอกันจากงานสังคมงานสำคัญอะไรบางอย่างหรือตัวเขาเป็นที่รู้จักในแวดวงสังคมบางอย่างก็ได้ท่ามกลางแดดที่ร้อนแพรก็ไม่รู้ตอนนั้นร้อนไหมนะคะแต่ให้เป็นว่าท่ามกลางแดดร้อนไอละอุหรือฤดูการเปลี่ยนแปลงของในประเทศไทยเนี่ยมันยังทำให้คุณ happy ในความรักได้อยู่ซึ่งแพรให้เป็นว่าสิ่งที่คุณต้องวางตัวอาจได้ไพ่ Queen Swords นะคะขจัดพลังลบซะแล้วก็เปลี่ยนไปในเรื่องของ energy ที่สดใสก็อารมณ์เหมือนทุกคลิปที่แพรทำมาในตอนนี้คือสดใสมากนะคะอ่ะก็ให้มาสดใส happy บันเทิงบ้าง entertain บ้างถ้าคุณรู้สึกชอบอะไรกับใครอยากลองแชร์อยากอะไรได้เลยค่ะเพราะเขาจะเป็นคนที่มาช่วยเติมเต็มไฟ passion ในขณะที่คุณเนี่ยเป็นคนช่างสังเกตและหาเหตุผลแล้วก็จะเป็นจุดหนึ่งที่แพรคิดว่าคุณน่ะมันมีความคล้ายกันแหละสุดท้ายแล้วแต่ให้เป็นว่าทิศทางมันดีและการมีโอกาสเจอจากไหน กิจกรรมคนเยอะๆจะงาน Bangkok Design Week ก็ได้ ถ้าเป็นในกรุงเทพของเดือนพฤษภานะคะ หรือจะเป็น artist ศิลปะ ในนี้มันเป็นงานเฉพาะทางอะไรบางอย่างได้ด้วยเหมือนกันนะ หรือแต่ในนี้มันมีโอกาสเจอกันจากการแนะนำงานสังคมนะคะ ที่น่าจะเป็นไปได้ และสุดท้ายแล้วเนี่ยใครที่กำลังจะมีคนคุยหรือมีคนคุยอยู่แล้วนะคะ มันเป็นจังหวะที่แพรมองว่าเฮ้ยทิศทางมันดูโอเคดี มันเป็นไปได้ แล้วมันมีในเรื่องของการที่ ค่อยๆคุยกันเรื่องของการตกลงอนาคตระยะยาวด้วยนั่นเองค่ะโอเค ก็จบกันไปแล้วสำหรับภาพรวมของคนราศีมีนนะคะ คุณทีมราศีมีนหรือเปล่า และชอบหัวข้อไหน การงานการเงินความรักและสุขภาพเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ติดแฮชแท็กและมาบอกแพรกันได้นะคะ อย่าลืมให้แรงใจด้วยการที่เชียร์กดไลค์กดแชร์กด sub นะคะ และอย่าลืมติดตามรายการฟันดวงกับควีนดาบนั่นเองค่ะ ขอให้โชคดีนะคะทุกๆคน สวัสดีค่ะ